มาบูไฮสวัสดีค่ะกราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครู และสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะกระผมนายสิทธิชัยเดชกุลพี่แชมป์ค่ะ
นางสาวเมพรหาวงศ์เยาวาค่ะ
และกระผมนายทอยชิตพงศิษฐ์พี่ฟิมี่ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนดงเจนวิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา
วันนี้พวกเราทั้งสามคนมาพร้อมกับความสนุกความตื่นเต้นความมหัศจรรย์ใจความเสียวและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเรากันค่ะ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วที่จะพบกับความสนุก ความตื่นเต้น ความมหัศจรรย์ใจ ความหวาดเสียวและความรู้ทางวิทยาศาสตร์จากพวกเรา พวกเราก็จะเริ่มทำการแสดงวิทยาศาสตร์ Magic of Science Show ณ บัดนี้
มาค่ะเราไม่ใช่
เดียวกันค่ะ ไม่อยากพูด
เรา
ค่ะแม่นาย
ทำอะไรกันอยู่
พวกพี่ก็เล่นชัยเล่นเดียวดิเชือกยังไงล่ะคะ
ฮะ เชือกไม่เลิศเดี๋ยวนี้เขายังใช้เชือกในการเล่นชักเกยอร์กันอยู่อีกหรอ
เอา
ถ้าในเชือกในการเล่นชักเยอจะใช้กระไรก็คะแม่นาย
เดี๋ยวฉันจะทำให้พวกพี่ดู เรามาเริ่มการทดลองที่หนึ่งของเรากันเลย การทดลองของพี่ปอมีชื่อว่า
มีชื่อว่า
ชักเกยอร์กันเถอะ
มาชักเยอะกันเถอะ
เพียงแค่มีหนังสือสองเล่มก็สามารถเล่นชักเกยอร์ได้แล้วแค่เปิดหนังสือทั้งสองเล่มให้ถึงหน้ามาซ้อนทับกันที่หน้าหนังสือพร้อมออกแรงดึงหนังสือทั้งสองเล่มให้แยกออกจากกัน เพียงเท่านี้ก็จะได้ New Generation การชักเกยอร์แล้วค่ะ ไหนพี่แย้มลองดึงดูสิ
เพียงหนังสือทบกันเพียงเท่านี้ ดึงครู่เดียวก็ออกเป็นสถานแม่นาย เริ่มแล้ว ไม่ออกค่ะ ออกเลยสิคะไม่ออกค่ะออกค่ะออกค่ะ ดึงไม่ออกเหตุใดหนังสือทบกันเพียงเท่านี้ จึงดึงไม่ออกเลยเจ้าค่ะแม่นาย
สาเหตุที่ดึงไม่ออกเนื่องจากมีแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างหนังสือแต่ละแผ่น ยิ่งมีการซ้อนทับมาก แรงเสียดทานก็ยิ่งมากตามไปด้วยทำให้เราจึงต้องใช้แรงอย่างมาก ในการดึงหนังสือให้แยกออกจากกัน นอกจากนี้ลักษณะของผิวสัมผัสยังเป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงเสียดทาน โดยพื้นผิวหยาบหรือขรุขระจะเกิดแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวเรียบนั่นเองค่
ว้าวว้าวว้าวหลักการของพี่โอปอเจ๋งสุดๆไปเลย
ว้าวว้าวว้าวหลักการของพี่ปอเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ
แล้วเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะคะพี่ฟิล์ม
ค่ะสำหรับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ของแรงเสียดทาน
ประโยชน์ของแรงเสียดทาน
สามารถเพิ่มความปลอดภัยของมนุษย์ได้ยกตัวอย่างนะคะ เช่น สร้างรถเบรกด้วยแรงเสียดทาน เพื่อหยุดรถหรือแล่นช้าลง
แล่นช้าลง
ยางรถยนต์ที่มีดอกยางเป็นลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อรถกับพื้นถนน
เพิ่มแรงเสียดทาน
พื้นรองเท้าที่มีลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เวลาเดินไม่ลื่นล้มได้ง่าย
ไม่ลื่นล้มได้ง่าย
พื้นห้องน้ำนะคะ มาใช้กระเบื้องที่มีขรุขระค่ะ เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานเวลาเปียกน้ำจะได้ไม่ลื่นล้มไงล่ะคะ
ว้าว มีประโยชน์สุดๆไปเลยค่ะ
มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษใช่ไหมคะ โทษของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้า ต้องใช้แรงมากขึ้น เพื่อเอาชนะแรงเสียดทานทำให้สิ้นเปลืองพลังงานมากอย่างล่ะคะ
อ๋อจ้าเป็นแบบนี้นี่เอง
จ้าเป็นแบบนี้ เอาแล้วเราจะลดแรงเสียดทานได้ยังไงล่ะคะพี่แชมป์
ดังนั้นจึงมีวิธีลดแรงเสียดทาน
ลดแรงเสียดทาน
การลดแรงเสียดทานได้แก่ การใช้น้ำมันหล่อลื่นในเครื่องยนต์เพื่อลดแรงเสียดทานระหว่างอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์
อืม
อืม
การใช้อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ เช่น ล้อ บุช ตลับลูกปืน ปิ้วปิ้ว การจุ่มปลายแหลมของตะปูลงในน้ำมันหล่อลื่นจะช่วยให้ ตอกได้ง่าย
ว้า
ว้า
การ
ว
ว
ใช้ครีมนวดผมทำให้หวีผมได้ง่าย เส้นผมลื่นสลวย
ว้าวว้าวว้าว
ผมสล
สลวย
ว ย
พี่ผินดูนี่สิเครื่องเล่นน่าเล่นสุด
ใจแอนดรอปน่าเล่นสุดๆ แยมมาโยดิเซ
มาแล้วค่ะ มันคืออะไรเจ้าค่ะแม่นาย
ๆเขาเรียกว่าใจแอนรอ
แล้วมันจะไม่อันตรายเจ้าค่ะแม่นาย
ไม่อันตรายหรอกค่ะ
อันตรายจ้าแบบแบบอันตราย
ไม่อันตราย
บอกอันตรายอันตราย
โอ้ยไม่ต้องเถียงกันไปหรอกค่ะ เดี๋ยวน้องแจมจะทำอะไรให้ดู งั้นเรามาเริ่มการทดลองที่สองของเรากันเลย การทดลองของพี่แชมป์มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
เบรกไร้แรงเสียดทาน
เบรกไร้แรงเสียดทาน
ดูนี่เลยค่ะน้องๆ เดี๋ยวพี่แชมป์จะทำอะไรให้ดู นับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่ง แบบนี้ก็โดนสิคะ
น่าหวาดเสียว อ่ะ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 งานที่แชมป์จะนำแผ่นโลหะวิเศษมาวางไว้ใต้แม่เหล็กแรงสูงและแกว่งให้ดูจ้ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่น เอพี่ฟิล์มพี่โอปอมันไม่ด
มันูไม่ดูด
ด นี่เลยนะคะนำมาวางแล้วค่ะ นี่ค่ะ นับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่ง เอ้าทำไมมันอยู่ละคะเนี่ย
ถ้าน้องๆทุกคนยังไม่เชื่อว่ามันอยู่จริงๆ พี่แชมป์จะนำกระป๋อง และแก้วแชมเปญสุดหรูมาวางไว้ที่ปลายแผ่นโลหะวิเศษ และแกว่งให้ดูจ้ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กระป๋องกระป๋องกระป๋องนับถอยหลังพร้อมกันเลยค่ะ
สามสองหนึ่ง ไม่โดนกระป๋อง
แก้วแชมเปญสุดหรู
ค่ะแก้วแชมเปญด้วยนะ
ก็ใช่
พี่แชมป์ไม่กลัวแตกหรอคะ
ไม่กลัวค่ะแถมมีแชมเปญสุดหรูลงไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แชมเปญแซนต้าค่ะ
แตกแน่นอนค่ะ
ไม่แตกค่ะ
แตกค่ะ
ไม่แตก นี่เลยค่ะนับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่งว้าวไม่โดน ว้าวว้าวว้าว
Amazing Science
ว่าแต่พี่ฟิล์มสงสัยค่ะพี่แชมป์แม่เหล็กไม่ดูดแผ่นวิเศษ แล้วทำไมเมื่อนำมาแกว่งมันจึงหยุดล่ะคะ
แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังขอกระดกน้ำก่อน ขอแห้ง โอ้ my god สดชื่นมากค่ะ มาแล้วค่ะแชมป์พร้อมอธิบายหลักการน้องฟิล์มแตกฉานแล้วค่ะ เนื่องจากแม่เหล็กจะไม่ดูดสารที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก แต่สารที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก เช่นอลูมิเนียม ทองแดง ทองเหลือง เมื่อแม่เหล็กเคลื่อนที่ผ่านโลหะเหล่านี้ แม่เหล็กจะมีความเร็วลดลงจนกระทั่งเกือบหยุด เนื่องจากขณะที่แม่เหล็กเคลื่อนที่ผ่านโลหะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์ผ่านพื้นที่ของโลหะนั้น เป็นผลทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำบนโลหะ เป็นกระแสไหลวน Eddy current
Eddy current
โดยจุดประสงค์ของระบบคือต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์โดยจะทำให้เกิดฟลักซ์ขึ้นบนโลหะในทิศทางต้านการเคลื่อนที่ของฟลักซ์จากแท่งแม่เหล็กจะทำให้แม่เหล็กมีความเร็วลดลงใช่ไหมคะน้องแชมป์
ใช่แล้วค่ะ
เอาแล้ว eddy current มันเกี่ยวข้องยังไงกับ Giant Drop ล่ะคะพี่ฟิล์ม
ค่ะ เรานำมาสร้างเป็น magnetic brake เพื่อทำให้วัตถุที่ตกจากที่สูงหยุดได้ตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่น เครื่องเล่น Giant Drop ค่ะ โดยแกนกลางของ Giant Drop จะมีแม่เหล็กแรงสูงติดอยู่ และกระเช้าที่นั่งมีแผ่นโลหะแปะไว้ เมื่อกระเช้าตกลงมาตรงตำแหน่งของแม่เหล็กจะทำให้เกิดการเบรกและหยุดได้อย่างนิ่มนวลและปลอดภัยไงล่ะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทางพี่ๆยังมีคลิปวิดีโอการเล่นเครื่องเล่น Giant Drop ให้น้องๆทุกคนได้ดูด้วยค่ะเชิญน้องปอเปิดได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเครื่องเล่น Giant Drop ซึ่งจะมีแกนกลางคือแม่เหล็กแรงสูง และจะมีกระเช้าที่ติดอยู่ ซึ่งด้านหลังของกระเช้าจะเป็นอลูมิเนียมค่ะ นี่นะคะ เปิดเลยค่ะ สูงค่ะเสียว นี่นะคะ ค่ะอ่านี่นะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ แต่เมื่อนำลงมาจะไม่ใช้ระบบไฟฟ้านะคะ พี่ฟิล์มรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะทำไมเหรอคะพี่เบียร์พี่
เพราะว่าเกิดธรณีไฟดับจะเกิดอันตรายนะคะ เพราะว่ากระเช้าจะลงมาด้วยแรงจีซึ่งมีความเร็วสูง ซึ่งเป็นอันตรายค่ะ
อันตรายมาก
จะลงมาแล้วค่ะ
ลงมาแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ลงมาแล้วค่ะ
อยู่ที่อย่าง smooth มากเลยค่ะ กันนะคะ
และนอกจากนี้นะคะหลักการ Eddy current ยังสามารถนำมาสร้างเป็นระบบเบรกของรถยนต์บางรุ่น ซึ่งมีข้อดีคือไม่เกิดแรงเสียดทานระหว่างล้อรถกับผ้าเบรกทำให้ปลอดภัย โดยเฉพาะขณะที่ถนนลื่นยังไงล่ะคะหลักการง่ายๆเลยนะคะ เมื่อรถยนต์เคลื่อนที่จานเบรกซึ่งทำจากอลูมิเนียมที่ติดกับล้อรถจะเคลื่อนที่ตามไปด้วย เมื่อต้องการให้เบรกนะคะทำได้โดยให้แม่เหล็กวางไว้ใกล้กันกับจานเบรกทำให้เกิดกระแสไหลวน Eddy current และทำให้เกิดการเบรกนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเลิศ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 
พี่พีมฉันสงสัยว่าชาวอยุธยามีหลักในการปลูกสร้างบ้านเรือนกันอย่างไร
ใช่ไหม
เรือนบางเรือนก็ใช้เสากลมบ้างก็ใช้เสาเหลี่ยมแล้วแบบไหนจะรับน้ำหนักได้ดีกว่ากัน
บ่าวว่าน่าจะเป็นเสากลมนะเจ้าค่ะ
แต่ฉันว่าเสาเหลี่ยม
เสากลมค่ะเสากลมใช่ไหมคะ
เสาเหลี่ยมสิคะ
เสากลมค่ะเสากลม
เสาเหลี่ยม
อย่าเถียงไปเลยเจ้าค่ะไม่นายคุณผิดเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะทำให้ดูจ้า งั้นเรามาเริ่มทำการทดลองที่สามกันเลยค่ะ การทดลองของพี่ฟิล์มมีชื่อว่า
มีชื่อว่า
เสากลมเสาเหลี่ยม
เสากลมเสาเหลี่ยม
โดยพี่ฟิล์มได้เตรียมกระดาษทรงสี่เหลี่ยมและทรงกลม
ทรงกระบอกค่ะพี่เบน
อย่างละสี่อันค่ะ จากนั้นพี่ฟิล์มจะนำมาเรียงในแนวสี่มุมแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ต่อมานะคะ พี่ฟิล์มจะนำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาวางไว้บนเสากลมเสาเหลี่ยมค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ พี่ฟิล์มจะนำหนังสือที่มีน้ำหนักเท่ากัน มาวางไว้บนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่แชมป์กับพี่โอปอช่วยวางหนังสือได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
จับตาดูพี่นะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ เล่มที่สองค่ะ
สองสองสอง
เล่มที่สามค่ะ
สามสามสาม
โอ๊ยพี่ฟิล์มว่าวางหนังสือเล่มแบบเนี้ยไม่ใช่ละค่ะกว่าเสาจะล้มงั้นพี่แชมป์กับพี่โอปอลองวางทีละสี่เล่มดูไหมคะ
เอา ได้เลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
กวนลงค่ะ เดี๋ยวค่ะ สองเล่นก็ได้ค่ะ
ค่ะพี่โอปอด้วยค่ะ
มาค่ะมาค่ะลูกนี้นะลูกนี้นะ ค่ะน้องๆของพี่ฟิล์มเนี่ยเบ่งสุดๆไปเลยค่ะ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ พี่ฟิล์มจะให้เจ้ากระดาษพวกนี้รับน้ำหนักของคนค่ะ
ค่ะรับน้ำหนักของคนมันจะรับน้ำหนักได้จริงหรอคะ
ถ้าพี่แชมป์กับพี่โอปอไม่เชื่อ ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เดินสับๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
คราวนี้พี่ฟิล์มจะรวมกระดาษพวกนี้มัดไว้เป็นท่อ ดูซิจะรับน้ำหนักของคนได้หรือเปล่า
ฮะกระดาษแค่นี้จะรับน้ำหนักของคนได้จริงๆเหรอคะ
ถ้าพี่โอปอไม่เชื่อ ก็ลองยืนบนกระดาษพวกนี้ดูสิคะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกค่ะ น่ากลัว
โอ๊ย พี่โอปอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
ไม่ได้เลือก
ถ้าพี่โอปอไม่กล้าขึ้นแบบนี้ ทางเราต้องขออาสาสมัคร
แล้วล่ะค่ะ
แล้วล่ะค่ะ มีของรางวัลให้ด้วยนะคะ มูลค่ากว่า
สามล้านบาทค่ะ
ค่ะ ขอเชิญได้เลยค่ะ
มาค่ะ น้องๆค่ะได้เลยนะคะมีของรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะสี่คนก็ได้ค่ะ สามเลยค่ะ
วันแอนใจวันแอนใจวันแอนใจ มาเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราด้วยค่ะเอาอีกค่ะขออีกค่ะ
ค่ะขออีกค่ะขออีกสองคนค่ะ
ไม่เลยค่ะ ไม่ เอาหนึ่งคนก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาอีกก็ได้ค่ะ นี่มันก็มาแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ มาค่ะ มาแล้วนะคะ ค่ะชื่อน้องอะไรกันบ้างคะ ชื่ออะไรคะ น้องอะไร
กา
ต้นกล้านะคะ ชื่ออะไรคะ น้องกรณ์นะคะ น้องอะไรคะ น้องต่อมค่ะ น้องกล้าน้องกรณ์ ตอมน้องตอมค่ะ น้องกล้าน้องตอมน้องกรณ์น้องตอมนะคะ อ่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้านะคะ ชื่ออะไรคะ
ตอมครับ
น้องตอมชื่ออะไรคะ
กรครับ
น้องกรณ์นะคะ น้องกล้าน้องตอมน้องกรณ์นะคะ น้องกล้าน้องตอมน้องกรณ์อุ้ยน้องกรณ์นะคะขอทีละคนตัวอย่างค่ะขึ้นทีละคนนะคะ อ่าเริ่มที่น้องต้นกล้าก่อนเลยค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วป้าเดี๋ยวก่อนนะก่อนค่ะทุกคนตื่นเต้นถ้าต้นกล้าพร้อมแล้ว ทุกคนมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะสาม
สามสองหนึ่งขึ้นเลยค่ะ
สอง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น้องตอมนะคะ น้องตอมค่ะนับถอยหลังแล้วนะคะ
สามสองหนึ่ง
สา มสองหนึ่ง เริ่ม
มหัศจรรย์ค่ะ
น้องกรณ์นะคะ น้องกรณ์สามสองหนึ่ง เสียวไหมค่ะ สัมภาษณ์เลยค่ะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
น้องคนค่ะค่ะ
น้องต้นกล้ารู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เจ๋งมากครับ
ขึ้นได้ไม่ตกใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าขึ้นได้ไม่ตกแบบนี้ เชิญรับของรางวัลมูลค่ากว่า สามล้านบาทได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอสัมภาษณ์กับน้องตอมใช่ไหมคะ
ไปค่ะ
อ่ะ น้องตอมคะ
ต่อ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ น้องตอมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกอย่างไรคะ
มหัศจรรย์มากเลยครับ
มหัศจรรย์นะคะ
ขึ้นได้ไม่ตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โดยน้องกรณ์นะคะ
ไปน้องกรณ์นะคะ เออเดี๋ยวก็
รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
วิเศษมากครับ
อ่า
ขึ้นได้ไม่ตกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อ่า
ถ้าขึ้นได้ไม่ตกแบบนี้ทั้งสามคนขอรับของรางวัลมูลค่ากว่าสิบห้าล้านเลยค่ะ
ค่ากว่าสิบ ขอเสียง
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้องต้นกล้า
น้องตอมและน้องกรณ์ด้วยค่ะ ว่าแต่เอ ถ้าน้องๆขึ้นได้ทั้งสามคนแบบเนี้ย น้องแชมป์ที่หุ่น slender สวยสุดเซ็กซี่ก็ต้องขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะค่ะน้องฟิล์ม
มันจะดีเหรอคะน้องฟิล์ม
มันคงเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วค่ะน้องปอ ถ้าน้องแชมป์อยากจะขึ้นแบบนี้ พวกเรานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง เชิญเลยค่ะน้องแชมป์โอ้ยพี่แชมป์หนึ่ง
ยังไม่จริงพันธบัตรค่ะ
จริง
กับปอเช่ฟินฟินฟิน red carpet คัมพานีลิมิตตีโย
ตัวแม่มากค่ะน้องแชมป์
คุณได้แบบเสี่ยวแต่ไม่ตกด้วยนะคะน้องฟิล์มแต่ว่าเอ๊ะน้องแชมป์สงสัยนะคะว่าเหตุใดหนังสือจึงทับแล้วเสาเหลี่ยมจึงล้มลงไม่เหมือนกับเสากลมล่ะคะ
ค่ะเนื่องจากแรงที่ทำให้เสาหักไม่ใช่แรงที่กดทับลงมาจากด้านบนโดยตรง แต่เป็นแรงที่มาจากด้านข้างของเสา ในสภาพอาคารจริง แรงที่มาจากด้านข้างไม่ใช่น้ำหนักของตัวบ้านโดยตรงนะคะน้องแชมป์แต่เป็น
ค่ะ
แรงสั่นสะเทือนที่อาจเกิดจากแผ่นดินไหว หรือแรงสั่นสะเทือนอื่นๆ แรงที่มาจากด้านข้างจะถ่ายโอนไปตามผิวโค้งของเสากลมจนถึงดิน ได้ดีกว่าเสาสี่เหลี่ยมที่ด้านข้างตรง จึงทำให้เสาสี่เหลี่ยมเกิดการแตกหักและล้มยังไงล่ะคะพี่แชมป์
อ๋อจ้าเป็นแบบนี้นี่เอง
ว่าแต่เราจะนำหลักการเสากลมเสาเหลี่ยมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะพี่แชมป์
ก็จากหลักการของน้องฟิล์มไงล่ะคะ เนื่องจากเสากลมหรือวัตถุรูปร่างทรงกลมสามารถรับน้ำหนักหรือแรงสั่นสะเทือนได้มาก ดังนั้นจึงนิยมนำมาสร้างสิ่งปลูกสร้างเช่น วัด บ้านสะพาน หรือโดมนั่นเองค่ะ
ว่าแต่เอ๊ะแล้วทำไมบ้านเรือนในปัจจุบันยังนิยมใช้เสาเหลี่ยมเหรอคะพี่โอปอ
อ๋อ เนื่องจากเสากลมนั้นน่าจะสร้างยากและทำให้กลมกลืนกับลักษณะบ้านในปัจจุบันได้ยากกว่าเสาสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะพี่ฟิล์ม
อ๋อจ้า
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เอง
เห็นไหมล่ะคะว่าการทดลองของพวกเรานั้นมีทั้งความสนุกความตื่นเต้นความมหัศจรรย์ใจความเสียวและความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากมาย วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปพร้อมกับคำขวัญวันวิทยาศาสตร์ที่ว่า
จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยีสู่วิถีแห่งนวัตกรรมขอบคุณค่ะ
สู่วิถีแห่งนวัตกรรมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ